ตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็นับว่าจะเป็นจังหวะทอง จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้น ดวงชะตาของคุณจะมีลาภผลเข้าสู่ตัวมากขึ้นนะคะ เนื่องเพราะว่าดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนลาภะ โชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ได้มาโดยง่าย และก็ยังเป็นตัวแทนของเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจกำลังจะย้ายออกจากภพวินาศเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณ ก็ย่อมจะส่งผลให้ตั้งแต่ 18 ตุลาคมนี้นะคะ ยาวๆไปจนถึงสิ้นปีปลายปี 2568 ชาวลัคนาราศีตุลนั้นก็มีเกณฑ์จะได้พบกับความสำเร็จความสมหวัง จากนี้ไปนะคะ คุณจะรู้สึกถึงความมั่นใจ ความกล้าความทะเยอทะยานที่จะมีเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน และคนรอบตัวก็เรียกว่ากำลังจะมองเห็นความสามารถ มองเห็นศักยภาพของคุณ และสิ่งเหล่านี้นี่ล่ะค่ะจะช่วยเปิดหนทาง เปิดประตูไปสู่โอกาสใหม่ๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งโชคลาภที่จะมาแบบไม่คาดฝันบางคนก็อาจจะได้รับข่าวดีนะคะ จะมีโปรเจกต์ใหม่ มีช่องทางทำมาหากิน ทำมาหาเงินที่จะมาแบบปุ๊บปั๊บ ไม่ทันตั้งตัว และก็อย่าลืมนะคะ ว่าในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ ดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ ก็กำลังจะย้ายเข้าสู่จุดที่เข้มแข็งที่สุดในรอบปี ก็ย่อมจะส่งผลหนุนนำให้เจ้าชะตา จะมีความมั่นคงมั่งคั่งในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ที่จะไหลมาเทมา เงินจะเข้าง่ายหมุนง่าย และก็ยังเป็นโอกาสที่การเงินรายได้ของคุณจะขยายตัวอย่างจริงจังนะคะ จึงถือว่าปลายเดือนตุลาคมนี้เป็นจังหวะที่ดีนะคะ ถ้าหากเราจะไปลงทุนลงแรง ลงมือทำในสิ่งนั้นสิ่งนี้ เพราะว่าความขยันขันแข็งของคุณจะช่วยทำให้รายได้การเงินพุ่งสูงมากๆในช่วงปลายปี 68 นี้เลยก็ว่าได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PKIM 563 Channel เอาล่ะก่อนที่คุณจะไปฟังคำพยากรณ์ในคลิปนี้ แม่หมอขอแรงใจขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะ สำหรับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ก่อนอื่นแม่หมออยากจะให้คุณนะคะ ไปโฟกัสที่ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณก่อนนะคะ เพราะตั้งแต่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมา ก็ปรากฏว่าดาวศุกร์ก็ได้โคจรย้ายเข้าสู่จุดอับโคจรเป็นวินาศกับดวงชะตาและก็ยังโคจรอ่อนกำลังจึงส่งผลให้ค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ชาวตุลหลายคนนะคะคุณจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้มีโลกส่วนตัวสูงในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะภพวินาศก็เป็นตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับจิตใต้สำนึกความเหงาการซ่อนตัวการปิดบังซ่อนเร้นจึงมีโอกาสเนาะที่เจ้าชะตาช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยล้ารู้สึกสับสนไม่ค่อยมีความมั่นคงหรืออาจจะมีเรื่องบางอย่างที่คุณไม่สามารถพูดออกมาได้อย่างเต็มปากนะคะบางคนก็อาจจะต้องแบกรับปัญหาอยู่เงียบๆคนเดียวรู้สึกหมดไฟ รู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้ดังนั้นเนาะข้อควรระวังที่สำคัญในช่วงนี้ก็คือชาวตุลอย่าได้ใช้อารมณ์ตัดสินในเรื่องใหญ่ๆนะคะอย่าปล่อยให้ความเหนื่อยใจเข้ามาทำให้คุณต้องพลาดโอกาสที่ดีในชีวิตไป ขณะเดียวกันนะคะดาวพฤหัสบดีดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์นั้นนะคะก็ได้เข้ามาโคจรในตำแหน่งการงานของคุณตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาดังนั้นแม่หมอมองว่ายังไงก็ตามชาวตุลก็จะยังมีตัวช่วยอยู่เสมอถือว่าดาวพฤหัสก็จะช่วยหนุนเนาะในเรื่องของการงานการประกอบสัมมาอาชีพของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่จะมีความขยับขยายนะคะถึงแม้ว่าดาวศุกร์จะโคจรเป็นวินาศแต่ดาวพฤหัสจะเป็นเหมือนผู้สนับสนุนผลักดันคอยหนุนหลังให้คุณนั้นไม่หลุดพ้นออกจากเส้นทางแห่งความสำเร็จดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ขอให้คุณจงอดทนจงมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้พลังของดาวพฤหัสบดีจะช่วยนำพาคุณเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงนะคะเอาล่ะทีนี้เรามาดูการเคลื่อนย้ายของดวงดาวในช่วงครึ่งเดือนหลังกันค่ะเริ่มต้นจากในวันที่ 18 ตุลาคมดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวโชคลาภดาวความสำเร็จเมื่อย้ายเข้ามาให้แสงในเรือนลัคนาก็ส่งผลให้ชาวตุลนะคะคุณจะได้เปล่งประกายคุณจะมีความมั่นอกมั่นใจกล้าคิดกล้าทำมากขึ้นและหลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายราศีในรอบนี้ยาวๆไปจนถึงสิ้นปีปลายปีก็นับว่าคุณนะคะจะเป็นลัคนาราศีที่จะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จมีข่าวดีๆเข้าสู่ชีวิตมากขึ้นนะคะจากนั้นค่ะในวันที่ 23 ตุลาคม ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ดาวพุธก็เป็นดาวแห่งการสื่อสาร การต่อรอง การคิดวิเคราะห์ เมื่อโคจรเข้าไปอยู่ในตำแหน่งการเงิน ก็ย่อมจะส่งผลให้ในเรื่องของการเจรจาต่อรอง การขาย การนำเสนอของคุณในช่วงนี้ จะนำพามาซึ่งผลประโยชน์และรายได้ช่วงนี้ใครที่เป็นคนที่พูดเก่งเจรจาเก่งก็มีเกณฑ์จะได้เงินไวจะได้เงินง่ายนะคะ หลายคนก็เรียกว่าจะได้ข่าวดีในเรื่องของรายได้เสริมรายได้พิเศษ รายได้แบบลับๆก็ได้ค่ะ และก็มาถึงไฮไลท์ที่สำคัญมากๆนะคะ นั่นก็คือในวันที่ 26 ตุลาคม ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินจะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก จะมีมาตรฐานเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี นี่ก็จะเป็นจุดพีคทางการเงินของชาวราศีตุลในรอบปีนี้เลยนะคะ เพราะเมื่อดาวการเงินของเรานะคะมีความมั่นคงเข้มแข็ง ก็จะทำให้เจ้าชะตามีโอกาสจะหาเงินได้เยอะขึ้น จะหาเงินได้ง่ายขึ้น จากการลงมือทำจากความขยันขันแข็ง และก็เป็นช่วงที่การเงินของคุณจะเติบโตอย่างชัดเจน จะมีตัวเลขในบัญชีที่สูงขึ้น หรืออย่างน้อยเนาะเงินทองที่หามาได้จากนี้ไป จะเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ ไม่ติดลบเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ดวงการงาน ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าในเรื่องของการงานตำแหน่งหน้าที่ของคุณในช่วงเวลาจากนี้ไปยังเป็นจังหวะแห่งความก้าวหน้าขยับขยาย เพราะชาวตุลก็จะมีทั้งดาวพฤหัสโคจรอยู่ในตำแหน่งการงาน และก็ยังมีดาวอาทิตย์ดาวคู่มิตรใหญ่เข้ามาทับลัคนาเกิด เรียกว่าอยู่ในมุมที่ดวงดาวจตุโกณถึงกันนะคะ ส่งผลให้คุณนั้นจะมีความโดดเด่นดวงดีเป็นพิเศษ จึงเป็นจังหวะที่หลายคนนะคะจะได้รับโอกาสใหม่ๆในหน้าที่การงาน ผู้ใหญ่หัวหน้าจะเปิดทางสนับสนุน ใครที่ตั้งอกตั้งใจทำงานขยันขันแข็ง ก็จะเป็นช่วงที่คุณจะได้รับความสำเร็จที่รอคอยสำหรับคนที่ทำงานประจำรับราชการนะคะ ก็เรียกว่าคุณมีแนวโน้มจะได้รับโอกาสใหม่ๆ มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญเข้ามาทำ เจ้านายผู้ใหญ่จะสนับสนุนผลักดัน และยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับคำชม จะมีเครดิตชื่อเสียง เพียงแต่ช่วงนี้ยังไงเจ้าชะตาจะต้องระวังความเครียดความกดดันจากภาระการงานที่มากขึ้นและตรงนี้ก็ถือว่าตัวคุณจะต้องจัดเวลาให้สมดุลนะคะ ส่วนท่านที่เป็นคนค้าขายเป็นคนทำธุรกิจ ดาวอังคารในภพการเงินนั้น จะช่วยดันให้ยอดการขายของคุณจะพุ่งสูงในช่วงปลายเดือน ดาวพุธที่โคจรในตำแหน่งการเงินก็จะช่วยเสริมเกี่ยวกับการเจรจาต่อรองในเรื่องของผลประโยชน์ จึงเป็นจังหวะที่เหมาะกับการที่คุณจะขยายตลาดโปรโมทสินค้า ส่วนคนหางานสมัครงาน ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานจาก connection เก่าๆ บางทีผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยแนะนำงาน หรือดึงคุณเข้าไปร่วมงานนะคะ ดวงการเงิน ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าหลังจากที่ดาวอังคารย้ายราศีในช่วงปลายเดือนนี้ นับว่าขุมทรัพย์ทางการเงินของชาวตุลกำลังจะเปิดกว้างเป็นอย่างมาก เพราะว่าดาวการเงินของคุณจะเข้าไปโคจร อยู่ในตำแหน่งที่เข้มแข็งที่สุดในรอบปี ส่วนดาวพุธที่โคจรในราศีพิจิกนั้น ก็จะช่วยเสริมเนาะทำให้เจ้าชะตา จะมีรายได้จากการพูดการเจรจา หรือจะนำพาข่าวดีๆเกี่ยวกับเงินทองผลประโยชน์มาสู่ตัวเอาล่ะสำหรับแหล่งรายได้สำคัญของชาวตุลส่วนหนึ่งก็จะมาจากรายได้ประจำจากการเจรจาค้าขาย แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าตั้งแต่ 18 ตุลาคมเป็นต้นไป ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะจะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิด ส่งผลให้ชาวตุลนะคะ คุณจะมีโชคดีจากการกระทำของตัวเอง บางคนก็จะได้โชคได้ทรัพย์จากเครดิตชื่อเสียงใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะในช่วงปลายเดือนตุลา ก็จะต้องเน้นเลขที่เกี่ยวกับตัวเอง เลขที่ตัวเองชอบเป็นหลักนะคะ ภาพรวมการเงินก็ถือว่าจะดีขึ้นคล่องขึ้น แถมคุณนั้นก็ยังมีลุ้นในเรื่องของโชคลาภแบบฟลุกๆกันอีกด้วย อย่างไรก็ตามดาวพุธจะถอยหลังนะคะในเรือนการเงินของคุณในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมเนาะ ตรงนี้ชาวตุลก็อาจจะต้องระวังเนาะในเรื่องของเอกสารสัญญา บางทีคุณอาจจะโอนเงินผิดบัญชี หรือว่าจะมีความหลงหลงลืมลืมในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์เกิดขึ้นได้นะคะ ดวงความรักพอดาวศุกร์ดาวประจำตัวเข้าไปโคจรเป็นวินาศนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวตุลอยากจะอยู่คนเดียวมากกว่าเปิดหัวใจ แต่ก็เพราะว่าดาวอังคารดาวเจ้าเรือนคนรักของคุณจะโคจรเข้มแข็งเนาะในช่วงปลายเดือนตุลาคม ก็ถือว่าจะส่งผลในทางที่ดีนะคะ เอาล่ะใครที่ยังโสดไปปลายเดือนนี้ มีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคนที่ใช่ผ่านการเดินทางผ่านโลกออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ แต่ต้องยอมรับค่ะว่าความรักของคุณในช่วงนี้จะมาแบบช้าๆ เรื่อยๆ ไม่รีบร้อนนะคะส่วนคนที่มีคู่มีแฟน ความสัมพันธ์ก็มีเกณฑ์จะพัฒนาไปในทางที่มั่นคง ช่วงนี้คนรักคู่ครองจะช่วยเหลือสนับสนุนคุณ ในเรื่องของการงานและการเงินอีกด้วย แต่นั่นล่ะค่ะ พอดาวศุกร์เป็นวินาศก็อาจจะเป็นตัวเรานี่แหละ ที่จะมีความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยากอยู่เงียบๆ จนบางทีนะคะ ตัวคุณอาจจะไม่ได้อยากใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ดวงสุขภาพสำหรับในครึ่งเดือนที่เหลือนี้ก็ปรากฏว่าชาวตุลจะยังมีคู่ดาวพระเกตุกับดาวมฤตยูโคจรอยู่ในภพมรณะ จึงถือว่ายังเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเพิ่มความระมัดระวังตัว โดยเฉพาะท่านที่คุณจะต้องเดินทางไกล อาจจะมีแผนอยากจะไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมนะคะในที่ต่างๆ เรียกว่ามีโอกาสที่คุณจะติดไข้ติดหวัดกลับมา หรือบางทีก็จะมีเหตุการณ์แปลกๆ เหตุการณ์กระทันหันเกิดขึ้นในระหว่างการเดินทางนะคะ และยิ่งในช่วงนี้ถือว่าสภาพอากาศก็กำลังจะเปลี่ยนจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาว ก็อาจจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสจะเจ็บป่วยไม่สบาย เป็นไข้เป็นหวัด จากสภาพอากาศที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม ปี 2568 นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปในสไตล์นี้เนาะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดที่คุณใจดีกว่านั้น คุณสามารถที่จะสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ ก็ยิ่งจะดีมากๆนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM 563 Channel ด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ